วันนี้เราอยู่ที่วัดในสองวิหารนะครับเราจะปิดทองพุทธรูปปาง สมาธิครับ โดยทีมทีมอะไรนะ
วิหารซุนหงอคงค่ะ
วิหารซุนหงอคงอยู่ที่
อยู่ที่สุวรรณสุวินทวงศ์สี่สิบเจ็ด
วินทวงศ์สี่สิบเจ็ดนะครับมาสมาชิกของวิหารซุนหงอคงนะครับ แล้วก็ หลวงพี่โต้งก็เอาพระพุทธรูปใน กุฏิมาให้ปิดอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดองค์ แล้วทางนี้นะครับก็กำลังทำการ ล้าง พุทธรูปปางอุ้มบาท ซึ่งองค์นี้อยู่ในวิหารเล็กนะครับ แต่ไม่ใช่พระเก่าครับสร้างเมื่อมีพศไหม สองสองโอ้เก่าเหมือนกันฮะสองสอง ยี่หกกันยาอ๋อเกิดนี่เกิดไม่ใช่ไม่ใช่ สร้างอุทิศให้ ไม่มีนะ อ๋อโอเค ทีมวิหารซุนหงอคงนะครับ นะครับสมาชิกเด็กซ่อมพระตัวเล็กๆนะครับ เช็ดสะอาดนะครับเมื่อกี้ดูงานนี่นะ อ่าตรงไหน ตรงไหนที่ที่ควรจะเช็ดบ้างบอกเขาด้วยตรงไหนที่เช็ดยากๆอ่า
บอกน้องเลย น้องไม่เคยทำลูก
องค์เล็กครับทำความสะอาดแล้วแห้งแล้ว ก็ทำการลงน้ำยาครับ องค์ใหญ่นี่ยังลอก แผ่น แผ่นเคลือบนะยังออกไม่หมดนะครับ ส่วนองค์นี้ล้างแล้วเช็ดแล้วแห้งแล้วเดี๋ยวเหลือ
ไม่เรียบนิดหน่อย
เหลือตัวผิวหนังแล้ว
นี่เรารู้สึกมัน
เตรียมพื้นผิวให้เรียบนะครับอ่า ขัดครับถ้าไม่เรียบขัดเลยครับ นะครับเมื่อลงน้ำยาเสร็จแล้วครับ ก็รอน้ำยาแห้งครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับ สององค์แล้ว
โอเคไหมคะ
ส่วนองค์นี้ยังขัดไม่เสร็จนะครับยังลอกไม่เสร็จนะครับรอก่อน ตอนนี้ก็การลงน้ำยาพระปางอุ้มบาทนะครับ ต่อไปเป็นการปิดทอง เอออธิษฐานว่าไงครับเนี่ย ชาติหน้าเจอกันไหม
เจอ
ฮะเอาเอาไม่เข็ดใช่ไหม
ทำไมตอบเร็วจัง ทำไมไม่รอก่อน
ไม่ไม่ถามฉันเลย
ตอบเร็วมากเลย
ไม่ต้องคิดเลย
เหรอ เขามีอะไรดี
ไม่มี
หน้าตาดีอย่างเดียว หน้าตาดีไง
พอดีเห็นนั่งซ่อมพระด้วยกันครับก็เลยเออมาถามซะหน่อยว่ายังไง
เออใช่สายทำไมอยู่กับเด็ก
อันนี้ซ่อมครับซ่อม ตรงนี้ตัดทองเสร็จแล้ว
งื้อสามทุ่มกว่า
มี
ไม่มีทาง
นี่ต้องเก็บงานนะคะ
เป็นไงบ้างครั้งแรกชีวิต
ดีงามมากเลยค่ะ
ปิด
ปลื้มปริ่มค่ะ
ตอนปิดคิดอะไรอยู่อธิษฐานว่าไงบ้าง
การที่ฐานขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้นแค่นี้ค่ะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ
อืม อ้าวมันก็ไม่เจอกันนี่ ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราจะไม่เจอกันแล้วนี่
หาไม่เจอกันเหรอ
เขาบอกเจอสิ่งดีๆไง
เจอสิ่งดีอ้าวสิ่งไม่ดีก็ต้องออกไป
อ้าว ไป ไป
แล้วสิ่งไม่ดีก็ต้องไปแล้วสิทีเนี้ยแย่แล้วตายแล้ว
เออไปแล้ว
ยังยังไม่เสร็จเลยลูก
นี่ดีกว่า เป็นไงบ้างนั่งมององค์พระอย่างมีความสุข
อิ่มเอมใจค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตคิดว่ายากตอนแรกก่อนปิดทองคิดว่ายากไหม
คิดว่ายากค่ะ
แล้วเป็นไงพอตอนปิดแผ่นแรกเนี่ย
ก็ยากอยู่เหมือนกัน <laughs> เราต้องมีสมาธิค่ะ แต่ว่าทำแล้วก็โอเค ก็คือค่อยเรียนรู้ไปทีละขั้น
อธิษฐานว่าไงบ้าง
อธิษฐานเหรอคะ ขอไม่ได้อธิษฐานแต่สวดมนต์อิติปิโส
อืมโอ้ยดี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 
ค่ะ
อ่านี่แหละครับ
ปิติค่ะปลื้ม
ก่อนปิดทองคิดว่า
คิดว่ายาก
เฮ้ยมันจะยากไหมหรือไง
คิดว่ายาก เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนเลย
อืม
นี่ครั้งแรก ก็ทำก็แอบเกรงนิดนึง แต่ดีค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูองค์องค์ใหญ่รออยู่นะเมื่อกี้องค์เล็กให้ลองซ้อมฝีมือ ต่อไปเป็นการปิดทองพระปางอุ้มบาท เอ้าลิงปิดทองได้ด้วย
อ้าวตายแล้วลิง
ลิงเมื่อวานรวย
ตรงนั้นหน่อยนึง แฟงแฟงเห็นไหม
มีเพื่อนเพื่อนการนนท์ครับมาปิดทองด้วย เป็นครั้งแรกในชีวิตอธิษฐานดีๆเผื่อได้เจออะไรดีๆในชีวิตบ้าง
เจอดีฮะ
นะ
เจอดี
<laughs> เจอสิ่งดีๆสิ่งดีๆ ต่อไปเป็นการลงน้ำยาพระปางสมาธิครับโดยการนนท์เสาวภายนต์ อุกลาบรุ่นเก้าสิบแปดครั้งแรกในชีวิตนะครับ ช้าๆไม่ต้องรีบอธิษฐานไป ต่อไปเป็นการปิดทองพระปางสมาธิครับ เป็นไงบ้างทั้งวันนี้
ค่ะสนุก จากที่ไม่เคยทำเป็นก็ตอนนี้ทำเป็นแล้วค่ะ
อ่าดีมาก
เริ่มเริ่มชำนาญค่ะ
พระพุทธรูปปางสมาธิครับ องค์นี้เรา จะทำการขัดนะครับขัดและพ่นรองพื้น เลยทำให้องค์พระเรียบเนียนสวยครับ องค์อื่นเราไม่ได้ขัดนะครับองค์พระท่านจะไม่เรียบเท่า องค์นี้มารวิชัยครับ แต่ว่าตรงพระทิพย์จะเป็น นี่ พระแม่ธรณีครับเราจะ เราจะทำการลงน้ำยาเพื่อปิดแผ่นเงินครับ ปิดแผ่นเงินครับแผ่นเงิน รอชมสักครู่ งานปิดทองของเด็กซ่อมพระวันนี้ครับ เมื่อทำการปิดทองเสร็จก็จะทำเช็ดนะครับแล้วก็
ไม่ใช่กระดาษ
เราก็จะใส่ เงินอธิษฐานกันไปด้วยอ่ะเมื่อกี้อธิษฐานดีๆ แล้วใส่ไว้ในบาตร ขอให้มีเงินจากบาทเนี่ยหยิบมายังไงก็ไม่หมดไม่มีวันหมด เดี๋ยวเราจะเอาไว้ในวิหารเล็กนะครับ นี่ทำการเช็ดผงทองที่รับบัตรได้หมดนะครับ เชิญข้างหลังได้เลย เชิญข้างหลังได้เลยครับมาถ่ายรูปกัน เป็นไงบ้างได้เห็นงานที่สำเร็จแล้ววันนี้ <laughs> เป็นไงบ้างถ่ายผู้ชายดีกว่าเนี่ยเรียนช่างศิลป์ใช่ไหม เรียนเรียนอะไรมานะ
โรงเรียนศิลป์ครับ
ทำเอาเรียนศิลป์แล้วไปต่ออะไร
ต่อมหาลัยครับ
ด้านไหนด้านไหน
นิเทศศาสตร์ครับ
นิเทศใช่ไหมเห็นภาพนี้ไหมบ้าง
สวยมากครับ
จากภาพแรกที่เรามาเห็นองค์ดำๆ
ใช่ครับตอนนี้โอ้ภูมิใจมากครับ
<laughs> มาอีกไหม
มากครับ
โอเค เป็นไงบ้างภาพแบบนี้
ประทับใจค่ะเราตั้งแต่แบกออกมาตอนที่ยังไม่ทาสีทาสีเสร็จแล้วสวยค่ะไม่ไม่คิดว่าทำได้ไม่คิดว่าทำได้ขนาดนี้
ไงพี่นนท์
ครับผม
คิดไหมว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่เนี่ย สงสัยไหม
คิดคิดอยู่ครับ แต่ว่าอยากจะมารู้กรรมวิธีที่ทำจาก
ด้วยตัวเองอ่าแล้ว
เอ่อด้วยตัวเองว่ามันมีวิธีทำอย่างไร
แล้วเป็นไงบ้างได้เจอปุ๊บ
ก็ก็ต้องบอกได้คำเดียวว่างดงามมาก งดงามเหมือนใหม่
อืม ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายหมูถ่ายหมูไหม ไปเลยไปเลยไปถ่ายหมูเลยถ่ายหมูเลย ครับผมครับผมครับสิครับ
ถ่ายรูปหมูปุ๊บไม่ยอมเข้ากันเลย
เป็นไงบ้างได้มองปุ๊บจากเห็นจาก before after เลย
สวยค่ะ ภูมิใจหายเหนื่อยค่ะ ภูมิใจมากค่ะ ไม่คิดว่าจะทำได้
ไปถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
<laughs>